ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานที่หล่อหรู ขับสนุกประหยัดโคตรๆและมีเทคโนโลยีล้ำแบบรถราคาเป็นล้าน วันนี้คุณจะได้รู้ว่าทำไม Toyota Camry Hybrid รุ่นล่าสุดถึงถูกเรียกว่าซีดานไฮบริดที่คุ้มที่สุดในยุคนี้ และอาจกลายเป็นรถคันใหม่ของคุณเร็วๆนี้ ขีดขีดขีด สคริปต์ voiceover เต็ม สิบถึงสิบสอง นาที วันนี้เราจะพามาดู Toyota Camry Hybrid รุ่นใหม่ที่บอกเลยว่าแค่เห็นภายนอกก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดา แต่คือการผสมผสานระหว่างความหรู ความแรงและความประหยัดแบบไฮบริดที่สมบูรณ์ที่สุดคันหนึ่งในตลาดตอนนี้ ตั้งแต่เส้นสายภายนอกไปจนถึงเทคโนโลยีความปลอดภัย ทุกอย่างถูกปรับให้ลงตัวกว่าเดิมแบบรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่แรกเห็น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Camry Hybrid มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบให้ลุคสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ช่วงกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมลายแนวนอน ทำให้ด้านหน้าดูดุดันขึ้นกว่าเดิม เส้นสายของฝากระโปรงถูกออกแบบให้ดูยาวและมีมิติ ทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูหรูแบบรถยุโรป ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้เข้ากับตัวรถ ทำให้ภาพรวมมีความสปอร์ตแบบกำลังดี ไม่เยอะเกินไปและไม่เรียบจนเกินไป ถ้าคุณเดินวนรอบรถจะรู้เลยว่าทุกรายละเอียดถูกคิดมาเพื่อให้ดูดีจากทุกมุม ด้านท้ายรถก็ดูพรีเมียมเหมือนกัน ไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยทำให้เห็นชัดในเวลากลางคืนและช่วยเพิ่มความปลอดภัย ตัวกันชนท้ายพร้อมเส้นโครเมียมเล็กๆที่ไม่ดูเยอะจนเกินไปทำให้บุคลิกของรถดูภูมิฐานแบบผู้ใหญ่แต่ยังคงความสปอร์ตในแบบ Camry ได้อย่างชัดเจน เข้าสู่ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ไฮบริดของ Camry ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่สุดเพราะใช้ระบบไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ที่ตอบสนองดีขึ้น แรงขึ้นและประหยัดมากขึ้นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมที่นุ่มนวลแต่เวลาจะเร่งแซงก็มาแบบทันใจไม่ดีเลย์และที่สำคัญคือกินน้ำมันน้อยมาก การใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกลจะรู้สึกได้เลยว่าการเปลี่ยนผ่านระหว่างเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้านั้นเรียบจนแทบไม่รู้สึก พวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำช่วงล่างจูนมาแบบนุ่มแต่ยังเกาะถนนดี แม้จะเข้าโค้งความเร็วสูงก็ยังรู้สึกมั่นคง การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ทำได้ดีมาก ลดเสียงลมและเสียงถนนได้แบบรถระดับพรีเมียม คนที่ชอบการขับขี่แบบเงียบๆสบายๆ Camry Hybrid คือคำตอบแบบไม่ต้องคิดเยอะ เปิดประตูเข้ามาดูภายในกันบ้างห้องโดยสารถูกออกแบบให้หรูและกว้าง เบาะหนังเกรดดีนั่งสบายรองรับสรีระทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร วัสดุภายในใช้โทนสีพรีเมียมพร้อมงานประกอบที่เนียบมาก หน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เสียงจากลำโพงมีคุณภาพดีทีเดียว ใครที่ชอบฟังเพลงระหว่างขับจะติดใจเรื่องนี้มาก เบาะหลังเองก็ไม่ธรรมดามีพื้นที่กว้างนั่งสบายเหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือคนที่มีผู้โดยสารบ่อยๆ เทคโนโลยีก็จัดเต็มตามสไตล์ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่มีทั้งระบบเตือนการชนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันที่คมชัดมากขึ้น ทำให้เวลาขับในเมืองหรือถอยเข้าซองง่ายและปลอดภัยกว่าเดิมมาก จุดนี้ถือเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าคุ้มมาก เพราะได้ฟีเจอร์ความปลอดภัยระดับสูงในราคาที่จับต้องได้ พูดถึงเรื่องราคา Toyota Camry Hybrid นั้นจัดอยู่ในกลุ่มที่คุ้มที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่ง เพราะได้ทั้งเครื่องยนต์ไฮบริด ระบบความปลอดภัยครบดีไซน์หรูและการขับขี่ที่นุ่มแบบรถยุโรป แต่ราคาเข้าถึงง่ายกว่ามาก ถ้ามองเทียบกับ Honda Accord หรือ Nissan Teana จะเห็นเลยว่า Camry Hybrid ให้ความรู้สึกพรีเมียมและความน่าเชื่อถือมากกว่า แถมค่าดูแลรักษายังต่ำและอะไหล่หาง่ายตามแบบฉบับ Toyota โดยรวมแล้ว Toyota Camry Hybrid เป็นรถที่ออกแบบมาให้ตอบโจทย์คนที่ต้องการซีดานขนาดกลางที่หรูขึ้น แข็งแรงขึ้นและประหยัดขึ้นใครที่ต้องการรถครอบครัวรถทำงาน หรือรถที่เน้นความสบายในการเดินทาง Camry Hybrid คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตอนนี้ และด้วยดีไซน์ที่พรีเมียมขึ้นเรื่อยๆจาก Toyota ทำให้มูลค่ามือสองของรุ่นนี้ก็แข็งมาก ไม่ตกง่าย ถ้าคุณกำลังมองรถที่พร้อมทั้งความประหยัด ความหรูความล้ำและความทนทานแบบใช้ยาวๆ ไม่ต้องห่วงค่าซ่อมเยอะ Toyota Camry Hybrid คันนี้น่าจะตอบทุกโจทย์ของคุณได้ครบแบบไม่ต้องคิดซ้ำ อีกอย่างที่หลายคนชอบคือความ feel นั่งของรถรุ่นนี้ เบาะหลังเอนมากขึ้นพื้นที่ขาเยอะจนผู้โดยสารรู้สึกเหมือนนั่งในรถระดับผู้บริหาร ช่องแอร์หลังให้ความเย็นไวและวัสดุภายในที่สัมผัสแล้วรู้สึกนุ่ม ไม่แข็ง ไม่เป็นพลาสติกแบบรถราคาถูกทุกส่วนถูกออกแบบให้ดูแพงกว่าราคาจริง ใครที่ชอบรถภายในสวยๆ สบายๆ ต้องบอกว่า Camry Hybrid ให้ความรู้สึกดีแบบไม่ต้องแต่งเพิ่ม ในส่วนของระบบการสะเทือนรุ่นล่าสุดก็ปรับใหม่ให้ซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เวลาขับผ่านถนนขรุขระก็ยังให้ความรู้สึกนิ่ง ไม่เด้งไม่สะท้านเกินไปโดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางไกลบ่อยๆ จะยิ่งชอบความนุ่มของช่วงล่างแบบนี้ เพราะทำให้การขับขี่นานๆ ไม่เหนื่อยอาการรถโคลงเวลาขึ้นสะพานหรือเลี้ยวแรงๆ ก็ลดลงทำให้รู้สึกว่ารถเกาะถนนดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เรื่องการเก็บเสียงในห้องโดยสารก็เป็นอีกจุดที่โตโยต้าทำได้ดีมาก เสียงลมเสียงยางเสียงถนนถูกเก็บจนแทบไม่เล็ดลอดเข้ามา ทำให้บรรยากาศด้านในเงียบเหมือนรถราคาแพงกว่าหนึ่งระดับ ถ้าเปิดเพลงเบาๆ จะรู้สึกเลยว่าสภาพในรถนิ่งสบายเหมาะมากกับการเดินทางแบบครอบครัวหรือการนั่งทำงานในรถระหว่างรอคนอื่น พูดถึงเทคโนโลยีที่เสริมความสะดวกกันบ้าง หน้าจอกลางมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง รองรับระบบนำทางกล้องมองรอบคันที่ให้ภาพคมชัดมากขึ้น รวมถึงการเชื่อมต่อมือถือที่เสถียร ไม่หลุดง่ายทำให้การใช้งานไม่ติดขัดคนที่ใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ทุกวันจะชอบมากเพราะตอบสนองไวกว่าเดิมการเปลี่ยนเมนูต่างๆ ลื่นแบบสัมผัสครั้งเดียวก็มา อีกอย่างที่ช่วยให้ขับง่ายคือระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ประมวลผลได้ไวขึ้น คนที่ยังไม่ค่อยชินกับการถอยซองแคบแคบจะสบายใจขึ้นเยอะเพราะภาพมุมมองรอบรถรวมกับเส้นไกด์ถอยหลังทำงานตรงมาก ไม่หลอกตาช่วยลดโอกาสชนเสาชนขอบฟุตปาทได้ดีมาก มาดูเรื่องระบบความปลอดภัยกันอีกที เพราะถือว่าเป็นจุดที่โตโยต้าเด่นมาก Toyota Safety Sense ใน Camry Hybrid รุ่นนี้ทำงานได้ฉลาดกว่าเดิมระบบเตือนรถออกนอกเลนจับเส้นถนนได้แม่นขึ้น แม้จะเป็นเส้นค่อนข้างจางก็ยังตรวจจับได้ดี ระบบเตือนชนด้านหน้าเซ็นเซอร์ไว แต่ไม่ถึงกับเตือนเกินเหตุเวลารถด้านหน้ารอบเบรกกระทันหัน ตัวรถจะช่วยชะลอให้อัตโนมัติลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้เยอะมาก ระบบเรดาร์ควบคุมความเร็วก็ใช้งานง่ายยกว่าที่คิด ถ้าขับบนทางด่วนสามารถตั้งความเร็วให้รถคอยรักษาระยะห่างจากคันหน้าได้แบบสบายๆ ไม่ต้องแตะเบรกบ่อยเหมาะมากสำหรับคนที่ขับไกลทุกวัน เพราะช่วยลดความเหนื่อยล้าได้อย่างเห็นได้ชัด ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Accord Hybrid หรือรถยุโรประดับเริ่มต้นที่มีราคาใกล้เคียง จะพบว่า Camry Hybrid มีความคุ้มค่ากว่าในแง่ค่าดูแลรักษาและความทนทานระยะยาว อะไหล่หาง่ายกว่าศูนย์บริการเยอะกว่าและมีชื่อเสียงเรื่องความทนจนเกือบทุกบ้านในไทยเคยผ่านโตโยต้ามาอย่างน้อยหนึ่งคัน คนที่มองหารถใช้ยาวๆแบบไม่อยากปวดหัวกับค่าซ่อมจุกจิก มักจะเลือก Camry Hybrid เพราะมั่นใจได้ว่าขับไป สิบ ปีขึ้นก็ยังไหว